ปฐมบทของวัดบวกคกหลวง เดิมแล้วมีชื่อว่าวัดม่วงคำ ต่อมามีชื่อว่าวัดบวกคกหลวง และได้สันนิษฐานว่าวัดบวกคกหลวงนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาลงไป ซึ่งอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 23 หลังจากมีการบูรณะปฏิสังขรณ์จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้มีการวาดจิตรกรรมฝาผนังขึ้นในวิหารครับ สำหรับผู้อุปถัมภ์หลักของวัดบวกคกหลวง คือ เจ้าราชภาคินัย หรือเจ้าน้อยสุริยคราส เป็นโอรสองค์หัวปีของพระเจ้ากาวิละ พระเจ้าครองนครเมืองเชียงใหม่องค์ที่ 1 ต่อมาได้มีพระราชธิดาองค์ถ้วนห้าคือ เจ้าแม่จามรี ได้ทำการอภิเษกสมรสกับเจ้าแก้วนวรัตน์ หรือเจ้าอินทแก้ว ณ เชียงใหม่ ต่อมาเจ้าแม่จามรีได้เป็นผู้อุปถัมภ์ต่อจากเจ้าราชภาคินัย จึงทำให้วัดมีความสวยงามสืบมาจนถึงปัจจุบัน จิตรกรรมฝาผนังวัดบวกคกหลวง เป็นจิตรกรรมสกุลช่างเงี้ยว ภาพแต่ละส่วนจะอยู่ในกรอบเขียนลายล้อมรอบด้วยสีน้ำเงิน แดง และขาว มีอายุรุ่นเดียวกับภาพจิตรกรรมในวิหารลายคำ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เส้นพู่กันมีการป้ายอย่างแรง มีกำลังแฝงอยู่ภายในอีกด้วย ยังพบอีกว่า ช่างชาวล้านนารู้จักใช้พู่กันแต้มสีแท้ๆ เป็นดวงๆ อย่างหยาบ เมื่อเปรียบเทียบกับภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดป่าแดด และวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ซึ่งไม่มีการใช้พู่กันป้ายปาดอย่างกล้าหาญ ภาพของเส้นทั่วไปจึงดูซีดกว่าวัดบวกคกหลวงอย่างมาก ผนังที่ 1 นรกภูมิ ภาพการลงโทษผู้กระทำความชั่วด้วยวิธีต่างๆ เป็นภาพอีกตอนหนึ่งที่แสดงถึงความสยดสยองแห่งอบายภูมิ และความน่าเกรงขาม นับว่าเป็นภาพที่ให้อารมณ์ถึงความรู้สึกน่ากลัวมากที่สุด ผนังที่ 2 เตมิยชาดก อันเป็นพระชาติแรกของทศชาติชาดก พระโพธิสัตว์บำเพ็ญเนกขัมมบารมี ผนังที่ 3 สุวรรณสามชาดก พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นสุวรรณสาม บำเพ็ญเมตตาบารมี ผนังที่ 4 เนมิราชชาดก พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพระเนมี บำเพ็ญอธิฐานบารมี เหล่าเทพยดาส่งมาตีเทพบุตร นำราชรถทองมารับพระเนมีไปเที่ยวชมเมืองสวรรค์และเมืองนรก ผนังที่ 5 มโหสถชาดก พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพระมโหสถ บำเพ็ญปัญญาบารมี อีกทั้งยังมีภาพการก่อสร้างศาลาในผนังมโหสถชาดก ภาพนี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มาก เผยให้เห็นลักษณะของสถาปัตยกรรมทางล้านนา และมีการเขียนแสดงวิธีการก่อสร้างอาคารไม้ ทำให้เรามีโอกาสเห็นโครงสร้างอย่างชัดเจน ผนังที่ 6 เวสสันดรชาดก พระชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ ซึ่งเสวยชาติเป็นพระเวสสันดรชาดก บำเพ็ญทานบารมี อันเป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผนังที่ 7 มีความลบเลือนไปมาก จนไม่สามารถทราบถึงเรื่องราวได้ ผนังที่ 8 เป็นภาพเกี่ยวกับการสร้างวัดบวกคกหลวง แสดงให้เห็นถึงการรวมใจของชาวชาติพันธุ์ เช่น ชาวไทยใหญ่ ชาวจีน ชาวพม่า และชนพื้นเมือง ผนังที่ 9 พุทธประวัติ ส่วนด้านล่างของภาพ ด้านซ้ายเป็นภาพองคุลิมาลกำลังวิ่งไล่เพื่อจะทำร้ายพระพุทธเจ้า ด้านขวาเป็นตอนที่องคุลิมาลกลับใจออกผนวช ด้านบนเป็นภาพของพระอุปคุต ผนังที่ 10 วิธุรชาดก พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นวิทูรบัณฑิต บำเพ็ญสัจจะบารมี ด้านบนมีภาพพุทธประวัติตอนประสูติแทรกอยู่ ผนังที่ 11 พุทธประวัติ ตอนเจ้าชายสิทธัตถะพบเทวทูตทั้งสี่ ตอนการสละอันยิ่งใหญ่ และตอนออกมหาภิเนษกรมณ์ ผนังที่ 12 พุทธประวัติ ตอนเจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดพระเมาลี และตอนพระอินทร์ทรงดีดพิณสามสายถวาย ผนังที่ 13 พุทธประวัติ ตอนมารผจญและตอนลอยถาด แสดงให้เห็นถึงการขัดขวางการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และยังแสดงให้เห็นถึงภาพเหล่ากองทัพมาร มีภาพการแต่งตัวของชาวไทยใหญ่ปะปนอยู่ด้วย ผนังที่ 14 ขบวนพิธีไปทำบุญ ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของชนชาติพันธุ์ต่างๆ ในสมัยนั้น ภายในวิหารยังมีพระประธาน สัตตบริภัณฑ์ และธรรมาสน์ปราสาท สิ่งปลูกสร้างภายนอกประกอบด้วย หอระฆัง หอเก็บพระไตรปิฎก ศาลาบาตร อุโบสถ และเจดีย์